นะครับผมระหว่างรอโหลด โอเคนะครับผม share screen ขึ้นแล้วนะครับผมก็สวัสดีอีกรอบนะครับ ก็คือชื่อนะครับโค้ชนำนะครับกิตทีตุลยจิตเสรีนะครับผมก็ขอบคุณผู้เปิดโอกาสผู้สอนงานนะครับ คุณแพทนะครับ คุณชาลีนะครับ แล้วก็โค้ชพี่หนุ่มแม่มโค้ชคิมโค้ชนุ้ยโค้ชจอยแล้วก็โค้ชทอมธเนศลีลาพรนะครับ ก็ นะครับตอนนี้คือ ผมเนี่ยทำอาชีพโปรแกรมเมอร์เผื่อใครไม่รู้จักเนอะนะครับ มีใครใน ห้องนี้นะครับ มีอาชีพเป็นโปรแกรมเมอร์หรือเป็นวิศวกรอะไรบ้างไหมครับ อยากจะรู้จักกันจังเลย นะครับ ถ้ามีพิมพ์มาได้นะครับผมก็นะครับตัวไอเดียตัวนี้นะครับ หลายๆคนนะครับ ต้องย้ำก่อนอีกทีหนึ่งนะครับ สะกดนะครับว่า IDIA นะครับ ไม่ได้ IDEA นะครับ เดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันไปแฮชแท็กสินค้าผิดๆนะครับ ก็ IDIA เนอะนะครับผมก็จะช่วยเรื่องอะไรช่วยเรื่องของการนอนหลับนะครับ วันนี้คืนนี้เราจะได้นอนหลับกันอย่างพักผ่อนกันสบายได้เลยนะครับ ก็นะครับ มาเริ่มของสไลด์วันนี้นะครับ เริ่มแรกเนี่ยผมอยากจะคุยเรื่องนี้ก่อน เพราะว่าไอเดียกับสิ่งนี้นะครับ มันเชื่อมโยงกันมากนะครับ คือเรื่องของสมองเนี่ยแหละนะครับ หลายๆคนเรามีสมองกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่มีใครไม่มีสมองแน่นอนนะครับ แต่สมองเนี่ยสำคัญยังไงนะครับ ใครรู้บ้างไหมครับว่าจริงอ่ะเราในชีวิตประจำวันทุกวันเนอะเราก็ต้องมีการคิด เราต้องมีการวิเคราะห์ต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะครับตอบปัญหาต่างอย่างคิดนู่นคิดนั่นแก้ปัญหาตอบคำถาม เราใช้สมองหมดเลยตลอดเลยเพราะฉะนั้นคือสมองเนี่ยมันคิดอยู่ตลอดเวลา นะครับ เป็นส่วนสำคัญเนอะแล้วก็มีทั้งคนทั้งสัตว์เหมือนกันด้วย แล้วก็มหัศจรรย์มากเลยมันมีวิวัฒนาการมันมีเซลล์นะครับ เรียกว่าเป็นนับแสนแสนล้านเซลล์เลยนะครับอยู่ในสมองนะครับนั่นคือตรงนี้แหละครับที่คนนุ้ยบอกเมื่อกี้แหละ ในเรื่องของอัลไซเมอร์เกิดจากเรื่องของเซลล์สมองค่อยๆตายลงไปเรื่อยๆนะครับสุดท้ายก็เกิดทำให้แบบความจำหายไป นะครับ ทีนี้ นะครับ มาเจาะลึกกันเรื่องของสมองดีกว่า พอเริ่มไปดูเรื่องข้อมูลเรื่องสมองมาก็เลยเบียบข้อมูลแล้วว่าเอ๊ะจำได้ไหมว่าเรามีสมองเนอะแบ่งเป็นซีกซ้ายกับซีกขวานะครับ จริงๆข้อมูลเหล่านี้ทีนึงอ่ะเราสามารถเอาไว้ใช้คุยกับ ในการโพสต์นะครับ ในการให้ความรู้คนนะครับ ในการที่แบบเปิดเรื่องให้กับคนใหม่ที่เรากำลังฟังอยู่ก็ได้ว่าเฮ้ยใครยังไงบ้างทีหนึ่งซึ่งจริงๆครับสมองซีกซ้ายซีกขวาเนี่ยเขาบอกว่าสมองซีกซ้ายเนี่ยจะใช้เรื่องของควบคุมพวกเหตุผลนะครับตรรกะการตัดสินใจต่างๆ เป็นกระบวนการคิดการอ่านนะครับเป็นเรื่องของภาษาทักษะด้านตัวเลขการคำนวณต่างๆ วิทยาศาสตร์นะครับการพูดการใช้เหตุผลเนอะนั่นคือใครที่เป็นสายโปรแกรมเมอร์มักจะเป็นฝั่งนี้แหละเหมือนผมได้แหละคือต้องใช้หลักการตรรกะต่างๆคิดนะครับส่วนซีกขวานะครับจะเป็นเรื่องของการควบคุมความคิดสร้างสรรค์นะครับเรื่องของการแบบพัฒนาด้านศิลปะนะครับจินตนาการต่างๆนะครับเรื่องของเสียงเพลงดนตรีต่างๆเต้นรำนะครับความทรงจำต่างๆเนี้ยก็จะเป็นสมองซีกขวา นะครับนั่นคือ สมองซีกซ้ายซีกขวา เราอาจจะมีการที่ใช้ได้ไม่เท่ากันในแต่ละคนนะครับแต่แน่นอนเถอะทุกคนเรามีสมอง <laughs> สองคนสองฝั่งเหมือนกันนะครับทีนี้ก่อนจะมาเริ่มกินเนี่ยผมว่ามันมีกิจกรรมที่แบบอยากให้ทุกคนในห้องนี้เดี๋ยวเราเล่นพร้อมกันได้เลยนะครับก็คือนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราถนัดด้านซีกขวาหรือซีกซ้ายมากกว่ากันนะครับก็อยากให้ลองนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมร่วมกันนะครับคือทุกคนน่าเห็นหน้าจอเนอะเราจะฝึกไม่ได้ฝึกเราจะออกเสียงนะครับตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือให้น้อยที่สุดนะครับเรียงไปทางซ้ายและขวาแล้วขึ้นบรรทัดใหม่นะครับผมปิดด้านล่างไว้ก่อนเดี๋ยวได้เล่นพร้อมกัน อย่างเงี้ย ตัวอักษรนะครับต้องบอกอ่านว่าเหลืองนะครับอ่านตามตัวหนังสือเนอะต่อให้มันเป็นสีเขียวก็ตามนะครับอ่านว่าเหลืองนะเหลืองนะครับน้ำเงินส้มแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นพร้อมกันดูว่าเราใช้เวลาเนี่ยกี่วินาทีนะครับก็พร้อมแล้วนะครับก็ เริ่มเลยนะครับ ใครเสร็จแล้วนะครับลองตอบมาในแชทได้นะว่าใช้กี่วินะครับเวลาด้านซ้ายผมจับเวลาอยู่นะครับ ตอนนี้10วิ11 12นะครับมีใครอ่านเสร็จแล้วไหมครับ9วินะครับคุณดีม CNW นะครับ10วิพี่ยักษ์นะครับผมนะครับผม เสร็จแล้วนะครับอ่านเร็วมากเลยนะครับอ่านถูกอ่านผิดไหมครับ <laughs> นะครับโอเคทีนี้นะครับ น่าจะจบกันหมดแล้วทุกคนแล้วประมาณนี้ทีนี้นะครับ ถัดมานะครับลองอ่านนี้อีกทีหนึ่งนะครับเราเปลี่ยนไปแต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นสีละ เพราะนั้นคือ อ่านตัวแรกเนี้ยอย่าอ่านว่าเหลืองนะครับต้องอ่านว่าสีเขียวนะครับแดงแล้วก็น้ำเงินแบบนี้เนอะนะครับ ก็ ถ้าพร้อมแล้วนะเวลาอยู่ด้านซ้ายมือนะครับผมเริ่มแล้วก็เริ่มเลยนะครับ นี่นะครับ โอ้โหน้องไม้3วิด้วยเมื่อกี้เร็วมากนะครับ14นะครับพี่แจ็ค14นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมโอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับก็บอกว่าสมองซีกซ้ายเนอะเพราะคือถ้าเกิดใครที่ถนัดดูแล้วว่าซีกซ้ายอ่านได้เร็วกว่าอ่านเรื่องสีได้เร็วกว่าแสดงว่าคุณหันซีกขวาโทษครับสมองซีกขวาคุณอยากพยายามอ่านสีเนอะแต่ถ้าเกิดสมองซีกซ้ายคุณพยายามตัวหนังสือนะมันก็จะกลับกันหรือถ้าใครอ่านได้ทั้งคู่แต่ไม่ติดและไม่ติดขัดไม่ผิดเลยนะครับแต่ว่าคุณเป็นคนแยกแยะประสาทได้ดีมากนะครับประมาณนี้เนอะก็โอเคซึ่งกิจกรรมพวกนี้จริงๆเราอาจจะเก็บไว้ใช้ในการทำ house meeting ก่อนเริ่มกิจกรรมระหว่างรวบรวมคนระหว่างแชร์ New Star ตรงนี้ก็ได้ทีหนึ่งเนอะจะได้แบบเป็นอะไรกิจกรรมให้ทำกันร่วมกันได้นะครับถัดมาเป็นอีกอันหนึ่งนะครับที่อยากให้ลองใช้ดูก็คือเรื่องของอันนี้นะครับอยากให้เราลองกุมมือดูนะครับกุมมือของเราเองไม่ใช่กุมมือคนข้างๆนะครับกุมมือเราเองนะครับลองกุมมือดูก่อนนะครับผมว่าอันเนี้ยกุมมือกันเสร็จเร็วอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ ถ้านะครับ นิ้วโป้งนะครับนิ้วโป้งนะนิ้วโป้งสังเกตนะครับมันจะกุมมือต้องสีกันนิ้วโป้งด้านซ้ายเนี่ยอยู่ด้านล่างถ้าอยู่ด้านล่างแสดงว่าสมองซีกซ้ายคุณรับข้อมูล นะครับ ถ้านิ้วโป้งมือนะครับอยู่ด้านขวาล่างเนี่ยก็จะเป็นสมองซีกขวารับข้อมูลนะครับอันนี้เดี๋ยวจำไว้ก่อนครับว่าใครซีกซ้ายรับนะครับใครซีกขวารับ นะครับ โอเค ถัดมานะครับลองมากอดอกกันไม่ใช่กอดอกนะครับก็กอดอกดู นะครับ ซ้ายทับขวานะครับผมกอดอกนะครับ กอดอกเนี่ยนะครับลองดูกันว่า แขนซ้ายอยู่ด้านล่างหรือแขนขวาอยู่ด้านล่าง นะครับ หรือใครไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมันอยู่ด้านล่างทั้งคู่หรือเปล่ามองดีๆมันจะมีด้านหนึ่งที่อยู่ด้านล่างที่สุดกว่านะครับนั่นคือถ้าแขนซ้ายอยู่ด้านล่างสมองซีกซ้ายส่งข้อมูลนะครับถ้าขวาอยู่ด้านล่างก็คือซีกขวาส่งข้อมูลนะครับก็มีรับกับส่งข้อมูล นะครับก็ อันนี้นะครับก็คือจากการในเว็บไซต์ที่ดูมาครับคนที่มีสมองซีกซ้ายซีกขวาซีกซ้ายแล้วก็ซีกซ้ายเนี่ยทั้งสองคู่เนี่ยรับข้อมูลหมดเลยแล้วก็ส่งข้อมูลเหมือนกันเนี่ยแต่ว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่เหมาะทำด้านของเรื่องวิชาการนะครับเนื่องจากคุณมีสมองอันปราดเปรื่องมากคือชอบความคิดตามกฎระเบียบเนี้ยบนะครับเรียกมาตรฐานสูงเสียทุกเรื่องเลยไม่ยอมผ่อนปลนให้ก็เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถัดมาคุณเป็นคนที่ใช้สมองซีกซ้ายรับข้อมูลแล้วก็ใช้ซีกขวาส่งข้อมูลนะครับอันนี้จะเป็นเหมือนผมเหมือนกันที่ผมลองทำการทดลองไปดูเนี่ยก็คือเป็นคนที่เหมาะการติดต่องานสื่อสารประสานงานนะครับในเรื่องของแนวที่ปรึกษาแล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ดีนะครับสร้างบรรยากาศเก่งนะครับอ่านสถานการณ์ได้เฉียบขาดแล้วก็เป็นคนที่แคร์คนอื่นมากนะครับแล้วก็ทำให้คุณตกม้าตายได้นะครับผมแคร์มากเกินไป หรือคนที่ใช้ซีกขวารับแล้วก็ซีกขวาส่งเลยนะครับเป็นแนวเบาะที่แบบแนวนักปฏิบัตินะครับนักฝ่ายบู๊นะครับเรียกว่าลงมือลุยเลยนะครับ เป็นกล้าคิดกล้าทำนะครับนักผจญภัยตัวยงเลยอย่างนี้เลยนะครับก็ ระวังเรื่องของหลงนะครับหลงตัวเองได้ทีหนึ่งแล้วก็สุดท้ายเนอะก็จะเป็นซีกขวารับ แล้วก็ซีกซ้ายส่งข้อมูล นะครับ คุณจะเป็นคนที่เหมาะการทำงานด้านของการวางแผนนะครับชอบทำเรื่องของการเบื้องหลังนะครับ ไม่ชอบเป็นที่จุดสนใจนะครับตรงนี้ซึ่ง ตรงที่บอกมาเมื่อกี้เนี้ยอาจจะไม่ได้ตรงทั้ง 100% แต่ก็คือเป็นค่าเรื่องของค่าสถิติที่เฉลี่ยออกมาทีหนึ่งนะครับกิจกรรม2อย่างเมื่อกี้นี้ก็อาจจะแบบเอาไว้เล่นกับทีมงานได้นะครับเล่นกันจัดเฮาอะไรต่างๆได้ทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผม อ่ะนะครับแล้วก็มาอยู่ในส่วนของเรื่องของถัดมาแล้วเข้าสู่เรื่องของเนื้อหานะครับก็ เรื่องแรกอยากให้เข้าใจว่าการนอนนะครับอย่างไอเดียการนอนเนี่ยช่วยเรื่องของการลดไขมันยังไงนะครับผมก็ การนอนเนาะการนอนหลับที่เพียงพอเนี่ยช่วยเรื่องของเครื่องนั่นแหละช่วยเรื่องมวลกล้ามเนื้อนะครับเพราะเซลล์มวลกล้ามเนื้อเนี่ยช่วยเรื่องของการเผาผลาญเนอะเพราะนั้นคือยิ่งเตาเผาใหญ่เนี่ยการเผาผลาญก็จะดีนะครับถ้าคุณมีกล้ามเนื้อน้อยนะครับ เตาเผาของคุณก็จะน้อยนะครับเผาผลาญก็คุณก็น้อยตามนะครับการนอนหลับเนี่ยเขามีบอกนะครับว่าการนอนหลับที่ห้องมืดสนิทเนี่ยไม่มีแสงสว่างเล็ดลอดเข้ามาเนี่ยจะทำให้ร่างกายผลิตเขาเรียกว่าเมลาโทนินออกมาที่ทำให้การนอนหลับเนี่ยมีคุณภาพที่ดีแล้วก็ช่วยกำจัดเรื่องไขมันแล้วก็มีเรื่องของการเผาผลาญแคลอรี่ส่วนเกินด้วย นะครับ ซึ่งหลายคนก็อาจจะเอา เรื่องราวตรงนี้ไปโพสต์ลงใน Facebook หรืออะไรต่างๆได้จริงด้วยแล้วก็ยิ่งกันครับมันก็มีคนที่วิจัยด้วยว่าการนอนแบบถอดเสื้อผ้านะครับมีประโยชน์หลายอย่างด้วยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เขาวิจัยมาจริงๆนะไม่ใช่เรื่องแบบว่าเอ๊ะอะไรจริงๆนะครับก็ไม่ผมบอกให้ว่าคืนนี้คุณไปถอดเสื้อผ้านอนอะไรอย่างนี้นะแต่ก็มีการวิจัยมาว่าการถอดเสื้อผ้านอนเนี่ยมีประโยชน์หลายอย่างนะช่วยเรื่องของการหลับง่ายมากขึ้นนะครับลดระดับความเครียดลงนะครับเพิ่มพลังงานให้ร่างกายจริงค่ะดีจริง <laughs> มีคนลองมาแล้วด้วยทีหนึ่งนะใครมีลองแล้วก็โพสต์มาได้นะครับผมก็ช่วยเรื่องของระดับความหิวด้วยนะครับการถอดเสื้อผ้านอนนะแล้วก็ถ้าการนอนไม่พอเนี่ยทำให้เราหิวบ่อยเลือกกายเหนื่อยล้าเพลียนะครับแล้วก็ growth hormone จะหลั่งได้ดีตอนที่เรานอนหลับลึกนะครับพี่แหม่มพิมพ์555เดี๋ยวพี่แหม่มเนี่ยอาจจะถอดเสื้อผ้านอนตลอดเวลาใช่ไหมครับพี่นะครับหรือว่าตอนตื่นก็ไม่ใส่เสื้อผ้าด้วยครับล้อเล่นแซวเล่นนะครับผม อ่ะ ถัดมาเมื่อกี้เราคุยเรื่องค้างเรื่อง growth hormone เมื่อกี้ผมที่พูดไปนะครับ growth hormone เนี่ยแล้ว growth hormone คืออะไรนะครับก็ชื่อตรงตัวนะ growth ก็คือเรื่องเติบโตเนอะเป็นฮอร์โมนที่ช่วยเรื่องของการเติบโตนะครับวัยเจริญพันธุ์ซึ่งก็จะมีมากในตอนเด็กนะครับพอตอนเราที่เด็กๆเนี่ย growth hormone เนี่ยก็จะพุ่งขึ้นเยอะเลยเขาว่าเติบโตได้จนถึง25ปีนะครับแล้วพอถึง25ปีเนี่ยก็ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆนะครับยิ่งแก่ก็ยิ่งน้อยลง แต่ growth hormone ก็ยังผลิตอยู่นั่นแหละแต่ว่ามันจะยิ่งออกมาน้อยลงเรื่อยๆตามช่วงอายุนะครับเพราะนั้นก็คือ พอเราเริ่มพ้นวัย25ไปนะครับหลายๆคนเราพ้น25แล้วเนี่ย growth hormone อาจจะลดลงได้นะครับ growth hormone ทำอะไรก็ทำให้เราเรื่องของการที่แบบเรื่องของการหาการกินความเครียดต่างๆเนี่ยการพักผ่อนและการออกกำลังกายรวมถึงน้ำหนักตัวเพราะงั้นคือถ้า growth hormone ลดลงเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับสิ่งเหล่านี้จะตามมาอีกทีหนึ่งเช่นเรื่องของผมขาวนะครับ ผมเริ่มหงอกนะครับแรงน้อยนะครับเหนื่อยง่ายเวลาทำออกกำลังกายแล้วก็จะไม่ค่อยกระฉับกระเฉงเท่าไหร่นะครับและที่สำคัญก็อาจจะมีเรื่องของการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศด้วย นะครับไขมันก็จะเต็มร่างกายกระดูกเริ่มพรุนต่างๆเหล่านี้นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของโรคหัวใจจะตามเข้ามาด้วย การที่ growth hormone ลดลงนะครับร่างกายเสียสมดุลนะครับการทำงานของอวัยวะต่างๆมันก็จะเริ่มผิดเพี้ยนสังเกตไหมครับว่าสมัยเด็กๆวัยรุ่นเนอะเราก็จะแบบ กินน้อยแต่เผาผลาญดีกินไงก็ไม่ค่อยอ้วนแต่พอโตขึ้นมานะครับมากขึ้นกินนิดเดียวแค่ดมก็อ้วนแล้วบางทีก็เรื่องจาก growth hormone มันลดลงงั้นการเผาผลาญเราก็แย่ลงไปด้วยแบบนี้ นะครับทีนี้ ถัดมาเนี่ย นะครับ คือเรื่องของ คลื่นสมองที่ผมอยากจะอธิบายหรืออาจจะให้แบบทุกคนลองเข้าใจคร่าวๆนะครับไม่ถึงขั้นต้องแบบเข้าเชิงลึกแต่ให้เราเข้าใจรู้หลักๆเนี่ยก็คือหลักๆมีคลื่นสมองอยู่4แบบนะครับเรียกว่าเบต้าอัลฟาเทตาแล้วก็เดลต้านะครับแต่หลักเราจำเรื่องเบต้ากับอัลฟาก็พอนะครับเบต้าเนี่ยคือช่วงของการที่เราตื่นเนี่ยช่วงของการที่แบบสมองจะวิ่งขึ้นลงสังเกตว่าช่วงกราฟตรงนี้นะครับสังเกตช่วงเบต้าเนอะนะครับ มันจะนะครับถี่นะครับอันนี้ไม่ใช่กราฟเรื่องหุ้นอะไรแต่อยากโทษนะครับ อันนี้ไม่ได้การเรื่องหุ้นแต่อย่างใดนะครับมันก็จะเป็นเรื่องกราฟของคลื่นสมองเราที่จะมีอยู่นะครับตัวนี้นะครับก็จะถี่นะครับก็เป็นเรื่องของแบบช่วงเวลาที่เรามีแบบอารมณ์เรื่องของการที่แบบคิดนู่นนี่นั่นนะครับจิตสับสนต่างๆเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของช่วงของคลื่นเบต้าอยู่นะครับแล้วก็เวลาที่เราเริ่มเข้านอนนะครับหัวถึงหมอนเริ่มหลับตาลง ปกติช่วงนี้เวลาช่วงหลับตาลงไปเนี่ยร่างกายสมองเนี่ยพยายามจะ มุ่งเข้าสู่โหมดอัลฟา สังเกตว่าช่วงอัลฟาที่2เนี่ยช่วงก็จะเริ่มขึ้นเริ่มยาวขึ้นนะครับเพื่อให้ ร่างกายเนี่ยเตรียมที่จะเตรียมพักผ่อนแล้วเตรียม landing ลงแล้วช่วงนี้อัลฟาเนี่ยเราเลยจะเริ่มนิ่งขึ้นนะครับเริ่มมีการพักผ่อนเริ่มมีสมาธิมากขึ้น ซึ่งหลายๆคนในห้องนี้ก็เริ่มนิ่งไปแล้วหรือจะเป็นที่อินเทอร์เน็ตค้างกันครับ <laughs> ไม่ใช่เนอะนะครับก็ ใครที่มีช่วงของไอ้ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการที่กำลังที่เตรียมหลับแล้วนะครับซึ่งก็จะไม่แปลกครับบางคนที่นอนไม่หลับกันเนี่ยเป็นเพราะว่าพอถึงหัวถึงหมอนแล้วเนี่ยกว่าเขาจะกลับมาสู่เข้าสู่โหมดอัลฟาได้อาจจะใช้เวลานานหรืออาจจะยังเบลต้าค้างอยู่เลยก็ได้ทำให้แบบนอนไม่หลับสักทีนะครับก็ไถ feed ไถมือถือไปเรื่อยๆนะครับ F ชุดไปเรื่อยๆต่างๆแล้วก็มันก็ยังวนเป็นเบต้าอยู่นั่นแหละนะครับผมมันคือพอเราไม่เข้าสู่โหมดอัลฟาเนี่ยเราก็ไม่หลับสักทีนะครับพอมาช่วงที่3เนี่ยถ้าเกิดเราหลับเป็นอัลฟาแล้วเนี่ยขึ้นเดลเทต้าเนี่ยที่3เนี่ยก็จะเป็นช่วงเรื่องของการแบบกำลังที่จะเข้าสู่เรื่องของ จิตใต้สำนึกแล้วแล้วก็จะไปเข้าเรื่องของคลื่นสมองในเรื่องของความฝัน ช่วงนี้มันจะเป็นการช่วงของความฝันเราจะมีการคิดอะไรที่แบบจินตนาการไปทีนึงตัวเลขต้องออกมานะครับเลขอะไรตีกลับมาตีโจทย์กันตอนเช้าทีนึงนะครับแต่ก็ถ้าให้ดีสุดเลยสุดท้ายก็คือเป็นจูโหมดของเดลต้าสังเกตเดลต้าช่วงสุดท้ายเนี่ยขึ้น 1-3 เฮิร์ตซ์เนี่ยจะเป็นช่วงที่กว้างที่สุดนะครับเขาเรียกว่าเข้าสู่ฌานสมาธิแล้วนะครับหลับลึกมากๆแล้วก็ช่วงนี้สมองจะทำการเก็บข้อมูลนะครับ save ลงเหมือนเรา after กันเลยครับแล้วก็จะ save ข้อมูลเก็บเข้าไปที่จะดึงออกมาใช้ได้นะเป็นช่วงที่กายพักผ่อนแล้วก็หลับลึกโดยที่ไม่มีความฝัน นะครับหลักๆเราจะให้เข้าใจถึงเรื่องของเบต้ากับอัลฟาก็พอนะครับ ตรงนี้ นั่นคือ นะครับ การนอนหลับนะครับที่ดีนะครับเรื่องของการดีท็อกสมองเนี่ยมันเลยทำให้เนี่ยเราจะช่วยเรื่องของให้สมองมันปลอดโปร่งนะครับเรื่องของการลดความเสี่ยงต่างๆได้และปรับสมดุลเมื่อกี้หลายๆคนเราก็ผมก็เหมือนกันผมก็ทานโฟลไปดีท็อกลำไส้แล้วเดี๋ยวคืนนี้นะครับหลังจากฟังตรงนี้จบนะครับ after กันเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก่อนนอนก็อย่าลืมทานไอเดียดีท็อกสมองกันด้วยทีหนึ่งนะครับตื่นมาพรุ่งนี้เช้าจะได้ fresh กันนะครับผมโอเค ทีนี้มาถึงช่วงของ ไฮไลท์นะครับอันจุดแรกในเรื่องของสินค้าในเรื่องของจุดเขาเรียกว่า จุดเด่นนะครับของส่วนผสมของเราอีกทีหนึ่งที่เป็นจุดขายของเราเลยถ้าเราถามว่าเอ้ยไอเดียของเรามีดียังไงให้บอก5ข้อนี้ไปเลยครับอันดับแรกเนี่ยเรื่องของ GABA เลยนะครับ GABA เนี่ยช่วยเรื่องของปรับคลื่นสมองนะให้อยู่ในช่วงของอัลฟาได้เร็วหมายความว่าเวลาที่อย่างที่ผมเล่าไปเมื่อกี้เวลาที่เรากำลังจะนอนอ่ะแล้วเรานอนไม่หลับสักทีหรือแบบมันยังเบต้าอยู่เพราะว่ามันเข้าสู่โหมดอัลฟาได้ช้าถ้าเราทานตัวไอเดียเข้าไปทำให้เราเข้าสู่โหมดอัลฟาได้เร็วขึ้นนะครับให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็รู้สึกสดชื่นนะครับผม ตัวที่2เนี่ย L-ornithine นะครับเป็นสารตั้งต้นที่ผลิต growth hormone นะครับซ่อมแซมเซลล์ส่วนที่สึกหรอร่างกายกระตุ้นสารโพลีเอมีนด้วยป้องกันการสลายตัวของกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นคือตัวนี้ช่วยป้องกันการสลายกล้ามเนื้อเวลาคนที่ออกกำลังกายหนักๆมานะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยกินเวย์ต่างๆและนอนหลับไปแต่ไม่ได้ทานไอเดียเรื่องของการร่างกายกล้ามเนื้อไม่ได้ฟื้นฟูได้เต็มที่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคือไอเดียก็มีส่วนหนึ่งในการสร้างกล้ามเนื้อด้วย นะครับแล้วก็ตัวที่3เนี่ย L-arginine นะครับเป็นกรดอะมิโนนะครับชนิดหนึ่งที่กระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยผลิตไนตริกออกไซด์นะครับที่จะช่วยเรื่องการขยายตัวของหลอดเลือดนะครับให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นนะครับกระตุ้นการหลั่ง growth hormone ช่วยชะลอวัยนะครับเพิ่มพลังงานให้ร่างกายด้วยนะครับแล้วก็ตัวที่4นะครับ ไอโนซิทอลนะครับอิโนซิทอลตัวนี้ครับอิโนซิทอลเนี่ยช่วยเรื่องเร่งกระบวนการเผาผลาญไขมันและคอเลสเตอรอลเรานะครับแล้วก็ให้พลังงานแก่เซลล์สมองนะครับผมแล้วก็ช่วยเรื่องของการเรื่องความทรงจำด้วย นะครับผม ทีนี้เรื่องความทรงจำเนาะก็ทำให้แบบ เก็บข้อมูลได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นคือการเราทานตรงนี้ไปเนี่ยช่วยเรื่องของแบบเราจำได้ดีขึ้นด้วยไม่ลืมนะครับอย่าลืมแจ้งยอดนะครับวันนี้นะครับวันสุดท้ายแล้วด้วยแล้วก็สุดท้ายกิงโกะนะครับผมต่อต้านอนุมูลอิสระนะที่ทำลายเยื่อหุ้มเซลล์บริเวณรอบๆสมองเรานะเพราะฉะนั้นคือตัวนี้แหละเป็นตัวที่5ที่เป็นไฮไลท์ที่สำคัญด้วยทีหนึ่งกิงโกะเนี่ยที่เพราะว่าจะช่วยยับยั้งเรื่องของ beta amyloid นะครับ amyloid เนี่ยเป็นสารที่ก่อให้เกิดอัลไซเมอร์ครับอย่างที่คุณนุ้ยว่าเพราะฉะนั้นคือคนที่มีความเสี่ยงภาวะความเสี่ยงที่จะเกิดอัลไซเมอร์ได้เนี่ยอยากให้เราทานตัวนี้ทานผลิตภัณฑ์ไอเดียเนี้ยเข้าไปช่วยป้องกันก่อน นะครับให้แล้วก็ที่สำคัญเนี้ยตรงนี้จะช่วยเรื่องของลดความเหนียวหนืดของเลือดด้วยพอเลือดไหลเวียน flow ดีขึ้นนะออกซิเจนก็ไปเลี้ยงเซลล์สมองได้มากขึ้น นะครับผมนั่นคือ5จุดเด่นเนี่ยตามนี้นะครับผมเลยทำให้แต่ละส่วนผสมต่างๆเนี่ยทำให้เกิดร่างกายเนี่ย ได้นะครับสิ่งนี้เป็น Night Miracle กลับมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหลับสนิทนะครับจะมีสมาธิที่ดีขึ้นนะครับ ความทรงจำที่ดีนะครับเป็นไหมครับเวลาที่คุณแฟนๆหรือภรรยาถามนะครับตื่นตอนเช้ามาเนี่ยหรือวันเนี้ยอยู่ๆนัดเจอกันแล้วถามขึ้นมาว่าที่รักรู้ไหมว่าวันนี้วันอะไรนะครับ มีใครเคยเจอเหมือนผมแบบนี้ไหมครับ <laughs> เคยเจอเหมือนกันแล้วเราก็จะอึ้งนิดๆแล้วก็อิบอายแล้ว <laughs> ใช่ไหมครับจำไม่ได้ว่าวันอะไรแล้วเราก็จะต้องนอนนอกห้องในคืนนั้นเพราะนั่นคือทานไอเดียตรงนี้ช่วยเรื่องของการที่เราจะจำดีขึ้นด้วยว่าอ๋อมันเป็นวันครบรอบอ๋อมันเป็นวันเรื่องวันเกิดฉันอะไรอย่างนี้อย่าลืมนะครับผมแล้วก็ ลดความเครียดนะครับผมแล้วก็ลดอาการเหนื่อยล้าจากการออกกำลังกายด้วยนะเพราะงั้นคือเวลานี้บอกร่างกายเราหลับไม่สนิทตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยมันก็เพลีย นะครับออกแล้วก็ทำให้แบบวันพอเราเพลียมันก็ไม่สดชื่นต่อไปมันก็เป็นแบบห่วงโซ่ต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเรื่องของการหน้าเด็กแล้วก็ชะลอความชราเนี่ยที่บอกก็คือ growth hormone เราจะมีเยอะขึ้นนะครับกระตุ้นการสร้างนะทำให้เราเนี่ยหน้าเด็กลงนะครับแล้วก็ในรายผู้ใหญ่ก็คือชะลอความชราได้ด้วย นะครับผมนั่นคือตรงจุดนี้ก็เป็นส่วนที่แบบทำให้ไอเดียเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยทีหนึ่ง ทีนี้ พอรู้ต่างๆข้อดีตรงนี้ผมอยากบอกว่าเราก็ต้องจับจุดให้ได้ว่าอ้าวแล้วส่วนต่างๆเหล่านี้ เราเอาไป โปรโมทนะครับหรือกลุ่ม target ที่จะมีประโยชน์ต่อไอเดียของเราเนี้ยให้ไปช่วยเรื่องตอบโจทย์ชีวิตเขาได้เนี่ยมีกลุ่มไหนบ้างทีหนึ่งจริงๆพอที่ผมพูดมาวันนี้คนเราก็ต้องนอนทุกคนคนเราต้องใช้สมองทุกคนอยู่แล้วนั่นคือถ้าจะเหมาะนะครับมันเหมาะกับทุกคนเลยแต่ในการที่จุดขายในแต่ละคนนี้อาจจะขายไม่เหมือนกันครับถ้าเป็นวัยเด็กเนี่ยนะครับผมสรุปมาเป็นแบบนี้นะครับช่วยเรื่องของเรียนรู้เนาะถ้าเด็กๆช่วยเรียนรู้ได้วัยผู้ใหญ่เนี่ยเรื่องของการพักผ่อนเรื่องของการฟื้นฟูกล้ามเนื้อนะครับวัยชราก็เรื่องอัลไซเมอร์หนักๆเลยนะครับเน้นเรื่องนี้เป็นประเด็นหลักเลยนะครับผมแล้วก็ ขยายความเนี้ยว่าช่วงในวัยเด็กนะครับช่วยเรื่องของการเรียนรู้เนาะแล้วก็ช่วยให้สมองแล่นขึ้นมีสมาธิมากขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยเรื่องของส่วนสูงด้วยเนาะนะครับอันนี้มีผลวิจัยนะครับว่าพอเรา growth hormone ได้ดีขึ้นนะครับส่วนสูงก็จะ ดีขึ้นตามด้วยนะครับ อย่างมีนะครับพี่ตาลี่นะครับก็มีที่แชร์เมื่อกี้เนี่ยลูกเขาเมื่อกี้เนาะนะครับเนาะก็ทานไอเดียด้วยเหมือนกันนะครับช่วยเรื่องของความส่วนสูงด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของความเรียนรู้เนาะนะครับพี่ต้าเนี่ยก็ให้ลูกทานตั้งแต่อายุ7ขวบเหมือนกันนะครับจริงๆก็คือถามว่าในวัยเด็กนะครับจริงๆ ถ้าเราให้ลูกทานน้ำมันรำข้าวได้นะผมว่าเราให้ทานไอเดียได้เหมือนกันแต่อาจจะลองเริ่มจากแบบ ในแคปซูลมันมี2แคปซูลนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะลองสักแคปซูลหนึ่งก่อนดูก่อนเพราะว่าอย่างที่เคยได้ยินมาเหมือนกันช่วงแรกๆเนี่ยทานแล้วปุ๊บเนี่ยอาจจะแบบรู้สึกว่าง่วงหนาวหาวนอนอยู่จากช่วงแรก 4-5 วันแรกแต่หลังจากนั้นก็จะแบบทำให้น้องเขามีสมาธิมากขึ้นในการเรียนรู้ต่างๆได้ดีขึ้นนะครับผม โอเค นี่คือในรายเด็กนะเพราะนั่นคือเราจะขายคุณแม่ที่มีลูกกำลังเรียนรู้อยู่ต่างว่าไอเดียเนี่ยช่วยในเรื่องของตรงนี้ได้นะครับผม ถัดมานะครับในวัยผู้ใหญ่หรือวัยแบบอย่างเราอยู่ตอนนี้อยู่ด้วยในการทำงานเนี่ยแน่นอนครับในช่วงเรื่องของการลดความเครียดพักผ่อนและนอนได้ดีมากนะครับแล้วก็ช่วยซ่อมแซมฟื้นฟูกล้ามเนื้อเพราะนั้นคือคนที่ออกกำลังกายด้วยกลุ่มที่ target ที่เป็นอยากจะสร้างกล้ามนะครับก็ต้องบอกเขาว่าเนี่ยตรงนี้มันช่วยเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อด้วยนะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้ด้วยแล้วก็ ป้องกันภาวะเรื่องซึมเศร้าวิตกกังวลต่างๆนะครับแล้วก็ช่วยเรื่องเผาผลาญเนี่ยในรายของคนที่มีปัญหาอันนี้ผมแชร์เคสนะเพราะว่าผมเคยมีลูกค้าท่านหนึ่งที่เขามีปัญหาเรื่องการนอนคือนอนไม่หลับมาแบบเป็น 20-30 ปีเลยนะครับก็เลิกทานไอเดียไปซึ่ง เคสหลายที่เคยนอนไม่หลับมาก่อนอยู่ๆมาทานไอเดีย2แคปซูลเลยปุ๊บเนี่ยทำให้เกิดการที่ปวดหัวอะไรขึ้นมาได้ทีหนึ่งนะครับเคสรายแบบนี้อยากให้เขาลองดูก่อนถ้าเกิดมีเคสไหนที่เขานอนไม่หลับมาติดต่อกันยาวนานเนี้ยอาจจะให้ลองแคปซูลหนึ่งก่อนเหมือนกินที่กินกับเด็กนะครับให้ลองแคปซูลหนึ่งก่อนว่าเป็นไงโอเคไหมแล้วก็อาจจะลองแบบสลับนะครับวันเว้นวันก่อนนะครับประมาณสัก 2-3 สัปดาห์แรกตอนนั้นเคสของผมเนี่ยก็คือ ให้ทานวันละแคปซูลเนี่ยวันเว้นวันนะไป2สัปดาห์แต่ระหว่างช่วงนั้นเนี่ยยังทานโปรแกรมรีบอลน้ำมันรำข้าวต่างๆเนี่ยปกติ นะครับหลังจากที่ร่างกายปรับฟื้นฟูเรียบร้อยแล้วน้ำมันจากน้ำมันรำข้าวต่างๆหรือจากนิวทริโปก็ดีแล้ว พอกลับมาสัปดาห์ที่2เนี่ยเริ่มทานไอเดียเป็นวันละเม็ดติดกันเลยนะครับแล้วก็กลับมาเป็น2เม็ดได้แล้วเขาก็บอกเลยว่าเขาหลับนอนได้แบบดียิ่งขึ้น นะครับอาจจะไม่ได้แบบโหแป๊บเดียวแบบกินแล้วหลับสนิทเลยทีแต่ก็ช่วยให้เขาเนี่ยมีเรียกว่าการนอนหลับที่ดียิ่งขึ้นได้นะครับผมแล้วก็สุดท้ายช่วงของวัยชรานะครับจะช่วยป้องกันเรื่องของโรคอัลไซเมอร์หลักๆเลยนะครับเรื่องของความจำลดของความเสื่อมสมองที่บอกครับพอเซลล์สมองเนี่ยมันตายไปทำให้ความจำเราหายไปนะเพราะฉะนั้นคือพอเรามีการที่มันออกซิเจนมันเลี้ยงไปดีมากขึ้นนะครับช่วยเรื่องของการบำรุงเซลล์สมองด้วยโรคอัลไซเมอร์ก็คือจะทำให้ป้องกันและปลอดภัยยิ่งขึ้น นะครับผมนั่นคือทั้งวัยเด็กนะครับ วัยเราก็ตามที่ทำงานอยู่ด้วยแล้วก็วัยชราเนี่ยจริงไอเดียสำคัญหมดเลยนะครับสำคัญเหมือนกับเป็นเรียกว่า อาหารห้าหมู่เลยก็ได้นะครับผมแล้วก็ ช่วงพอระหว่างที่ผมไปหาข้อมูลมาทำสไลด์นะครับก็มีเรื่องนี้แหละอย่างหนึ่งที่อยากจะให้แชร์นึงก็คือ และคอนเทนต์ไหนบ้างที่สามารถเอาไปทำการตลาดหรือไปเล่นหรือแบบทำให้เพื่อนแบบเลื่อนหยุดนิ้วโป้งได้เนอะไฟเทคนิคไฟเขียวไฟแดงนะไฟเหลืองต่างๆเนี้ยอย่างเรื่องของการโรคนอนไม่หลับนะครับ นอนแล้วฝันเนี่ยดีไหมนะครับบางคนนอนแล้วไม่ฝันอะไรเลยเอ้ยโอเคหรือเปล่าการนอนให้นอนตอนไหนนอนท่าไหนอะไรเงี้ยอาจจะมีนะครับลองไปหาดูทีก็ได้ลองไปโพสต์ดูการนอนหันหัวไปทางไหนก็ อย่างที่ผมลอง capture มาเนี่ยจริงๆใน Google นะครับมันมีลิงก์มันมีอะไรต่างๆเนี่ยบอกหมดเลยอย่างโรคนอนไม่หลับต่างๆก็ลองแบบเอาไปโพสต์ดูต่างดูเผื่อมีคนมากดไลค์คอมเมนต์เอ้ยฉันก็นอนไม่หลับเหมือนกันอาจจะเป็นกลุ่ม target ได้เลยนะครับแล้วก็ไปคุยทักกับเขาได้แล้วก็ค่อยโปรโมทนะครับไอเดียแล้วก็ reborn กลับมาได้3ท่านอนที่ดีต่อสุขภาพแก้การปวดหลังนอนให้หลับสบายทั้งคืนยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นไอเดียต่างๆส่งให้ได้หรือบางทีเรามีท่านลูกค้าที่เขาอ่ะทานไอเดียอยู่ด้วยก็ส่งเงี้ยให้เขาข้อมูลเขาในแต่ละวันก็ได้นะครับหรือจะเป็นเนี่ย21ฮวงจุ้ยในการนอนให้ถูกทิศโอ้โหมีถูกทิศด้วยบางทีเรายังไม่เป็นรูบี้หรือว่าเป็นเพราะเรานอนผิดทิศหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่ใช่นะครับผมก็ ตรงนี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นแบบ10อันดับสัตว์ที่ ฉลาดกว่าคุณหรืออะไรแล้วแต่แบบนี้อาจจะมีไหมนะครับเพราะจริงพอไปดูข้อมูลเนี้ยผมไป search มาดูพอเรื่องทางเนี้ยโอ้โหมีแบบสัตว์ที่ฉลาดเก่งๆก็เยอะนะครับอาจจะเป็นเรื่องของคอนเทนต์ดีๆก็ได้ หรือจริงๆเราอาจจะใช้เป็นรูปภาพก็ได้อย่างนอนตอนไหนเนี่ยผม search ปุ๊บเนี่ยผมมีคนทำตารางมาต่างๆเลยว่านอนตอนไหนดีต้องเข้านอนตอนไหนตื่นตอนไหนนอน8ชั่วโมงดีไหมอะไรเงี้ยเราจะแบบลอง search ดูนะครับในเรื่องของรูปภาพแล้วก็ capture ไปลงหรืออะไรต่างๆเหล่านี้ก็ได้ นะครับ ส่วนช่วงสุดท้ายนะครับก็เป็นช่วงของการที่แบบ อยากให้แบบเรามีว่าวันนี้เราต่างคนก็มีคนที่แชร์เนอะว่าแบบแล้วทำการตลาดไงได้บ้างนะครับเนี่ยขออนุญาตนะในกลุ่มของเราเข้ามาเนอะก็จะมีอย่างของแม่แม็กกี้เนอะนะครับก็มีแบบเนี่ยโพสต์ไปนะครับในช่วงของชีวิตติดเนียนด้วยนะครับใน Product Lover ทำอะไรเนี่ยวันนี้ฉันใช้สมองเยอะมากๆเลยก็มีไอเดียวางไว้นะครับชะลอความแก่บำรุงสมองด้วยนะครับ1เม็ดก่อนนอนหรืออันนี้ก็ผมเพิ่งโพสต์ไปเองทีหนึ่งว่านะ What in my bag นะครับก็เล่นลูกกลิ้งไปด้วยแล้วก็เอ้ยเอาไอเดียมาได้นะครับมาช่วยด้วยเพราะว่าช่วยเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อตรงนี้ด้วยก็ได้เหมือนกัน นะครับ หรือนะครับอันนี้โค้ดไปนะครับก็แกล้งพี่โบนิดนึงนะพี่โบพูดอยู่ห้องนึงอยู่นะครับยังไม่เห็นอันนี้แต่ว่าเขาก็โพสต์ลงไปเหมือนกันว่าเนี่ยถ้าคุณกำลังฝันร้ายเนี่ยขอให้ไอเดียให้ช่วยเป็นผู้แบบผ่านค่ำคืนนี้ไปได้นะครับก็แกล้งพี่โบนะครับโอเค หรืออันนี้ก็เป็นของกลุ่มอื่นนะที่ผมไปดูมาแล้วก็แบบเป็นแฮชแท็กไอเดียอย่างเงี้ยก็ได้เจอไอเดียแปลกๆเหมือนกันเนี่ยก็บอกอะไรนะที่นอนดึกไม่ใช่ง่วงไม่ใช่ไม่ง่วงแต่เพราะเป็นห่วงคนที่ยังไม่นอนนะอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับก็ไปถ่ายรูปที่ช็อปเราก็ได้นะครับมุมสวยๆเยอะแบบมากมายเลยแล้วก็เนี่ยอย่างของพี่แตงนะกับเจ้ามะลิเนี่ยก็แบบนี้กับน้องมะลิของเขาเนี่ยก็วางไอเดียรอนหลับนะครับทำรูปภาพนะครับลง TikTok อะไรก็ว่าไป นะก็จะเป็นไอเดียหลายๆช่องทางที่สามารถไปทำการตลาดได้เนอะนะครับผม ก็สุดท้ายนะครับผมก็คืออยากให้เรื่องของสไลด์ที่ผมเตรียมมาในวันนี้นะเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนทุกท่านนะครับผมเพื่อนพี่น้องแล้วก็ ไอเดียเราเนี่ยได้ รางวัลนะครับผลิตภัณฑ์คุณภาพยอดเยี่ยมแห่งปีด้วยเมื่อปี 2559 ด้วยนะครับผมรูปภาพโปรโมทได้ทีนึงแล้วก็ คนทั่วไปนะครับอาจจะบอกว่าขอให้คืนนี้นอนหลับฝันดีแต่ผมขอให้ทุกคนที่ทานไอเดียนะคืนนี้นะนอนหลับลึกทุกคนนะครับผมก็ ถัดจากนี้ไปนะครับจะเป็นช่วงของเรื่องของทิศทางต่อ